ปิดท้ายสีสันกีฬาวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสามท่านนะครับไปดูกิจกรรมดีๆที่จังหวัดยะลากันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าการแข่งขันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสามท่านอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะแต่ถ้าได้เห็นแล้วเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ ความเป็นมุสลิมความเป็นมลายูของชาวภาคใต้ได้เป็นอย่างดีจะสวยงามแล้วก็สนุกขนาดไหนอะไรไปดูพร้อมกันครับ ที่เห็นอยู่นี้ครับคือการแข่งขันกาโซโบะบือแนสือตา สองพันยี่สิบสี่ ครับกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลที่ชุมชนกาโสดร่วมกับคาริสโตไลฟ์ฟุตบอลเพจฟุตบอลสดชื่อดังนะครับจัดขึ้นที่บ้านกาโสดอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับจะต้องสวมชุดมลายูท้องถิ่นแล้วก็สวมรองเท้าบูทยางนะครับลงสนาม ส่วนหนึ่งเพื่อเผยแพร่อัตลักษณ์และก็วิถีชีวิตในการแต่งกายของคนในพื้นที่นะครับโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางแห่งมิตรภาพของพี่น้องชายแดนใต้ครับ แม้จะเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะครับแต่ก็ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับจากทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในพื้นที่หลายจังหวัดมากถึง สามสิบสอง ทีมและผู้ชมที่เข้ามาชมก็ยังแต่งกายในชุดมลายูเข้าชมอีกด้วยนะครับโดยฝ่ายจัดการแข่งขันยอมรับว่ากาโซโบะบือแนสือตาถือเป็นการแสดงเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชาวมลายูได้เป็นอย่างดีและหวังให้มีการแข่งขันกีฬาในลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อคงวัฒนธรรมสไตล์มลายูไปสู่ลูกหลานสืบต่อไปครับ
ก่อนอื่นเลยก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับคือวันนี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล ความเป็นมลายูนะครับที่ผสมผสานเข้าไปในฟุตบอลนะครับเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย รายการนี้ครับอาจจะเป็นกาโซโบะบูเนสตานะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับเพื่อรายงานนี้จัดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการรวมตัวของพี่น้องมลายู แล้วก็เป็นการสร้างมิตรภาพในในหมู่ของฟุตบอลด้วยของพื้นที่ด้วยแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับก็วันนี้ก็ ดีใจที่หลาย ๆ คนได้เดินทางมาร่วมการแข่งขันด้วยแล้วก็ถึงถึงแฟนบอลด้วยครับ
ในอนาคตข้างหน้าครับไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะครับมีข่าวแว่วๆมาว่า ThaiPBS จะถ่ายทอดสดการแข่งขันกาโซโบะบือแนสือตาหรือฟุตบอลในลักษณะแบบนี้นะครับที่ได้เห็นการแต่งกายวัฒนธรรมมลายูท้องถิ่นแบบนี้ในมุมมองของ ThaiPBS ครับก็ติดตามกันได้เร็วๆนี้นะครับว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็วันไหนเวลาไหนก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับในสัปดาห์นี้นะครับฟุตบอลที่ยะลาก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลปะแตครับนะครับ ThaiPBS ก็จะไปถ่ายทอดสดในวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็ทีมข่าวกีฬา
ครับ
ThaiPBS เนี่ยก็จะลงไปจัด on ground แล้วก็เสวนานะครับร่วมกับพี่น้องชายแดนใต้เพราะว่าอาทิตย์นี้ครับวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่นะครับ
อา
อาใช่
ชาวภาคใต้อยากให้นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่เนี่ยทำอะไรนะครับแล้วก็อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นในภาคใต้บ้างอ่ะวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะได้รู้กันนะครับแล้วก็จะได้สะท้อนมุมมองของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับอืมช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณพงษ์พิสิทธิ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ